คือเมื่อก่อนผมไม่ได้ปิดหน้าไงตอนเป็นเด็กอยู่เราก็เปิดหน้าใช่ไหมผมจะพาทุกคนไปดูรูปพวกนั้นกัน คือแบบรูปก่อนที่ผมจะไปทำศัลยกรรมมานะครับทุกคนมานะครับทุกคน แต่ขอบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้จะพามาดูแค่ในเฟซนะผมมีรูปลับด้วยนะเพราะฉะนั้นรอดูนะฮะ เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีทุกท่านเข้าสู่รายการคุยกันวันพุธอีกแล้ว วันนี้เราก็มาตรงเวลานะครับท่านผู้ชมครับเรามาตรงเวลาวันพุธพอดี อี พี ก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่เคยจะมาตรงเวลาแต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราก็มาตรงเวลาอาทิตย์นี้เราก็มาตรงเวลาอีกเพราะฉะนั้นตบมือให้กับ ความตรงเวลาของผมหน่อยได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นของขวัญให้กับการตรงเวลาของผมนะ <laughs> ทุกวันพุธสี่โมงสิบห้านะครับพบกับรายการคุยกันวันพุธนะฮะใน อี พี เนี้ยเป็น อี พี ที่คนรอกันเยอะมากก็คือผมจะต้องมาเปิดรูป Y ทู เค ของผมเองในยุคที่แบบว่าไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนเป็นรูปสมัยเด็กของผมที่เปิดหน้านะครับทุกคนเออคือเมื่อก่อนผมไม่ได้ปิดหน้าไงตอนเป็นเด็กอยู่เราก็เปิดหน้าใช่ไหมผมจะพาทุกคนไปดูรูปพวกนั้นกันคือแบบรูปก่อนที่ผมจะไปทำศัลยกรรมมานะครับทุกคน <laughs> หลายคนนะครับเขาชอบแซวผมไงว่าผมมาไปทำศัลยกรรมมาไปทำนู่นทำนี่มาก็เลยแบบอ่ะได้กันผมเล่นด้วยเลย <laughs> งั้นผมจะมาเปิดรูปก่อนผมไปทำศัลยกรรมมาแล้วกันนะฮะเราเรารู้กันนะว่าผมประชดนะเออเออเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับทุกคนกดไลค์ผมคนละหนึ่งไลค์กดติดตามเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยครับทุกคน ทัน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  นี่คือ Facebook ส่วนตัวของผมเล่นเฟซเดียวไม่มีเฟซอื่นใดๆทั้งสิ้นนะถ้าแบบมีเฟซไหนทักไปแบบขอยืมรหัสน้องหน่อยขอยืมตังค์น้องหน่อยพวกนี้มิจฉาชีพล้วนๆนะฮะไม่มีผมแน่นอนนะครับหลายคนร้องเรียนเข้ามาเยอะมากว่าพี่ครับพี่นะมายืมรหัสผมไปทำไมพี่เนี่ยไม่มารับผิดชอบไปพี่ไม่คืนพี่ยืมตังค์ผมไปเดี๋ยวนี้มีเยอะพวกมิจฉาชีพแบบปลอมตัวเป็นคนดังแล้วก็ไปหา เอฟ ซี คนดังแล้วก็บอกว่าแบบเออเนี่ยมาขอยืมตังค์อะไรอย่างเงี้ย เอฟ ซี ด้วยความที่เขาเป็น เอฟ ซี เราเนาะเออไอดอลเรามาขอยืมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมเล่นเฟซนี้เฟซเดียวเว้ยนะครับอย่าให้เด็ดขาดถ้าเห็นหน้าแบบนี้แล้วแบบไปขอยืมเงินคุณนะครับดูดีๆนะผู้ติดตาม ห้าแสน นะครับมันมีปลอมผู้ติดตามด้วยนะบางทีอ่ะมันคือที่ทำงานหรือมันคือที่อะไรสักอย่างหนึ่งแต่มันเขียนว่าผู้ติดตามนะเออเพราะฉะนั้นดูดีๆนะผู้ติดตามจริงๆต้องเป็นแบบนี้นะดูดีๆนะหรือไม่ถ้าไม่อยากดูดีๆฮะกดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับตรง description เดี๋ยวผมปัก Facebook ส่วนตัวผมไปให้มางั้นเดี๋ยวเรามาดูรูปกันก่อนเลยรูปแรกที่ผมจะพามาดูที่เป็นดราม่ากันรูปที่ผมเปิดหน้ารูปนี้เป็นรูปแรกที่ผมเปิดหน้านะเขาบอกว่า เนี่ยไม่ใช่ผมจริงๆผมเนี่ยไปเอาคนอื่นเอาคนแบบเอาดาเอาแบบพวกคนหล่อๆมาถ่ายรูปนะฮะเพราะว่าคนในรูปเนี่ยมีรอยสักนะครับแต่ตัวจริงของผมไม่มี โอ้โหพี่อยากจะสับศอก <laughs> คือผมอยากจะสับศอกจริงไอเนี่ยมันคือแท็กทูที่มันเป็นรอยแผลเพราะนี่มันเป็นวันฮาโลวีนผมแต่งตัวเป็นแดร็กคิวล่าเนี่ยเห็นไหมฮาโลวีนเนี่ยข้างหลังเนี่ยโอ้ยเองก็คิดได้เนาะนี่ดูไอ้ตรงนี้เนี่ยไอ้ดูดูตรงรอยย่นตรงนี้เนี่ยนี่ นี่ อืม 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 มันคือรอยเดียวกันเลยแต่ผมก็เคยเปิดหน้าเป็นวิดีโอนะครับไม่ใช่ว่าไม่เคยนะแต่แบบเอาออกมาให้เห็นแวบๆอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนแต่ว่าใน ไอ จี ใน เฟซบุ๊ค หรือในวิดีโอใน story อะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวผมก็เปิดหน้าเป็นวิดีโอตลอดนะครับแบบบางทีถ่าย story เป็นวิดีโอก็พูดอะไรอย่างงี้ไปก็มีครับเพราะฉะนั้นน่ะถ้าอยากเห็นเป็นวิดีโอก็อย่าลืมเข้ามากดติดตาม Facebook กันด้วยนะฮะกดมาเลยนะลิงก์ใต้คลิปกดตอนนี้เลยก็ได้นะแล้วก็กดไปดูคลิปไปก็ได้นะครับและคือที่ไม่ได้เปิดใน YouTube เนี่ยก็คือ YouTube อ่ะมันคือ character นี้ถูกไหมเออมันคือ character นี้เราแค่ไม่เปิดที่นี่ที่เดียวเราก็ไปเปิดที่อื่นหมดนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรูปต่อไปฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาดูเริ่มต้นตั้งแต่ Facebook กันก่อนเลยแล้วกันว่าผมเนี่ยมีรูป Y2K บ้างไหมนะฮะทุกคนนี่เห็นไหมฮะรูปเปิดหน้าเต็มไปหมดเลยเห็นไหม อ่านี่ <laughs> ใครอยากดู Y2K ของครอบครัวหัวฟ้ามาครับทุกคนแบบว่าจานทีมดีเมอร์พี่เสืออะไรอย่างเงี้ยเออนี่อะถ้าบอกว่าผมเอาคนอื่นมาถ่ายรูปผมจะพามันไปเกาหลีไปถ่ายรูปด้วยไหมไอเนี่ยผมจะพามันไปด้วยไหมเออ ดูหน้าด้วยตอนเนี้ย แบ๊วเชียว <laughs> อ่ะเราจะค่อยๆไล่ไปนะค่อยๆไล่ไปนะครับเราจะไม่ได้แบบไปบูม Y2K ทีเดียวนะดูซิว่าจะมีหลุดมาบ้างไหมนะฮะ Y2K ผมอุ้ยโหยเฟด้าจะเปิดแมสป้าอีกแล้วอ้อนเก่งมาก ดูดิทุกคนคิดถึงน้องเฟด้าไหมเดี๋ยววันที่ยี่สิบนี้ผมจะกลับไปหาน้องเฟด้าแล้วเราดูคลิปกับน้องเฟด้าได้เลยนะครับผมอาจจะพูดเรื่องอื่นแทรกไปด้วยเพราะว่ามันคือรายการคุยกันวันพุธนะมันไม่ได้แบบเป็นคอนเทนต์อันเดียวเป็นรายการที่มีไว้ให้สำหรับผมอยากพูดอะไรก็พูดอะวันที่ยี่สิบเนี้ยผมยืมบ้านลมของพี่อู่จุนนะครับไปเล่นกับลูกที่ต่างจังหวัดนะครับทุกคนและพี่อู่จุนเขาก็ตอบตกลงแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาลูกไปเล่น <laughs> เออเฮ้ยนี่ผมให้ดูรูปนี้ วันนี้เป็นวันที่ผมมาไปที่บ้านพี่กี้ใช่ไหมแล้วผมมาไปแจกของให้กับคนในหมู่บ้านเด็กก็มาเต็มเลยดูดิของแจกเยอะมากนะเออแล้วน้องคนนี้น่ารักมากนะครับผมก็เลยมาถ่ายรูปด้วยเออคือพี่พี่จะโทรมาเอาเรียวๆเลยครับพี่
อยู่ข้างล่างแล้วครับเสร็จแล้ว
ครับพี่ว่าไงครับ
กี้ไปปะเนี่ย
ครับไม่ได้ยินเลยพี่
กี้ไปปะเนี่ย
<laughs> หูฟังไม่ได้เปิด
พี่อยู่ข้างล่างเสร็จแล้วเนี่ย
อ๋อพี่พี่ขึ้นมานี่เดี๋ยวพี่
กี้ไปไหน
ขึ้นขึ้นมาหาผมพี่ขึ้นมาหาผม
กี้
คือหลายคนนะผมไม่อยากทำคลิปแบบว่าทำความดีสร้างภาพที่ดีออกไปให้กับท่านผู้ชมอะนะครับหลายคนเวลาเรามียูทูบเบอร์ทำความดีชอบด่าว่าเอ้ยสร้างภาพสร้างนู่นสร้างนี่งั้นเอางี้ ผมสร้างภาพก็ได้แต่ว่ามันเป็นการสร้างภาพที่ดีสู่สายตาของท่านผู้ชมถูกไหมพอท่านผู้ชมแบบเห็นน้องๆเห็นว่ามันเป็นภาพที่ดีเขาก็ไปทำตามถูกไหมเออเพราะฉะนั้นจะมองว่าสร้างภาพก็ได้แต่มันเป็นภาพที่ดีเออเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรครับเออแต่ว่าคือผมก็ไม่ค่อยได้ทำนะครับบางทีก็มีแค่ถ่ายรูปลง เฟซบุ๊ค แค่นี้แหละนะครับไม่ได้ทำเป็นคลิปเป็นอะไรจริงจังใหญ่โตนะฮะทุกคนอืม วินี่ Y ทู เค เฮ้ยโอ้โหนานมากสองพันยี่สิบเอ็ดนี่คือน่าจะเอารูปมาลงที่หลังด้วยนะอันนี้คือผมอะไปวัดท่าไม้กับพี่กี้นะครับรูปเนี้ย Y ทู เค เลยอันนี้คือพี่กี้นะครับนี่ดูดิใส่หมวกกันน็อกข้างหลังนะครับเมื่อก่อนเราเป็นเด็กแว้นกันถุงมือจะเป็นถุงมือวินเลยนะไม่ได้บูลลี่นะแต่พี่วินมอไซค์เขาชอบใส่กัน นะฮะ โอ้โหเริ่มเก่าเริ่มเก่านี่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 โอ้ยุคผมกับไอทีมเจอกันแรกๆยังไม่หัวฟ้าเลยเออแต่อันนี้เอารูปเอารูปเก่ามาลงนะจริงๆเก่ากว่านี้แต่ว่าเอารูปเก่ามาลงเพราะว่าอันนี้เป็นวันเกิดไอทีมนะครับ Happy ดีไอโง่ทีม <laughs> ไอ้ทุกคนใครดูคลิปนี้เข้ามาในเฟซส่วนตัวผมลิงก์ใต้คลิปใครเอาภาพนี้ไปตัดต่อได้เท่ที่สุดฮาที่สุดเกรียนที่สุดผมให้เลย หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทมาเอากับผมเลยคุยกันวันพุธรอบหน้าเจอกันครับกดเข้ามาตอนนี้น่าจะเจอแล้วผมอัดคลิปเสร็จน่าจะโพสเลยนะครับ <laughs> พี่น้องกันเลยสอนรามกับไอทีมโคตรหน้าโคตรเหมือนกันเลยเว้ยแต่เดี๋ยวนี้ทีมหล่อหล่อมากการทีมคือหล่อแบบหล่อจัดๆเลยนะทุกคนเพื่อนผมอะนี่ลูกคนแรกของพี่กี้ <laughs> พี่กี้ยุค Y ทู เค ผมก็ถือได้มารีรีความจำนะแต่ขอบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้จะพามาดูแค่ในเฟซนะผมมีรูปลับด้วยนะเพราะฉะนั้นรอดูนะฮะโอ้โหนี่ อันนี้คือไปงานการีน่าโชว์ดาวงานนี้ผมบอกเลยว่าแจ้งเกิดผมเลยนะตอนนั้นทีมไทยสู้กับอินเดียหรืออะไรสักอย่างนี่แหละแล้วตายหมดตี้อ่ะเออทีมผมตายหมดตี้เหลือผมคนเดียวโดนลุมสองหนึ่งอ่ะผมชนะเออเฮกันทั้งฮอเกิดเลยกลับมาบ้านเกิดเลยอ่ะนักคงนักแข่งไปอ่ะไอพี่เนมแบกคนเดียวอ่ะแบกทีมไทยชนะอ่ะเป็นไง ขอมองนิดนึงแต่คือคือเรื่องจริงเป็นไงล่ะไองานนี้คือครั้งที่สามที่เขาเชิญไปส่วนงานนี้คือครั้งแรกนะครับงานนี้คือครั้งแรกเขาไม่ได้เชิญไปผมไปของผมเองเพราะว่าผมอยากไปงานเกมนะครับตอนนี้ไม่มีใครรู้จักผมเลยตอนนี้ sub สี่หมื่น sub นะครับหน้าไม่เปลี่ยนเนาะหน้าแค่ผมทรงผมกับหุ่นเนาะเออผมตัวใหญ่ขึ้นนะครับไปตอนนั้นก็ถ่ายกับนี่สิบเจ็ดอาร์มนี่ FreeFire ยุคตำนานเลยนะเนี่ยมีสิบเจ็ดอาร์มมีบ็อกสกินนะฮะแล้วก็นี่มีต้นกล้าแสนดีแล้วก็โอ้ยยูทูบเบอร์เยอะแยะอันนี้พี่เอ็กเพนชั่นนะฮะโอ้โหรุ่นเดอะมากผมก็นี่ซ้อมทีมไงซ้อมทีมน้องพี่ซ้อมทีมอ่ะกับนักแข่งดูดินี่ก็เป็นโค้ชของรายการอะไรนะ King of Game อะไรนะ นะฮะเป็นโค้ชนะเป็นนี่นี่ก็ถึงระดับเป็นตำนานแชมป์โลกนี่ก็แสนดีนักแข่งอีโวนโนหนึ่งนี่พี่เนมนั่งไฟนั่ง ซ้อมทีมกับคนระดับนี้เป็นไงแต่ละคนเก่งๆทั้งนั้นเลยนั่งอยู่นี้นะฮะอ่านี่รุ่นเดอะนี่ทุกคนเห็นนี่ไหมเมื่อก่อนผมทำงานร้านเหล้าแล้วผมไปห้ามคนตีกันสุดท้ายเป็นไง เนี่ย <laughs> ไปห้ามคนตีกันของปลอมนี่ครับใครมันคอมเมนต์เดี๋ยวกูต่อยเลือดผมท่วมแขนตอนนั้นเลือดท่วมแขนเลยนะของจริงไม่มีหรอกของปลอมอ่ะอุ้ย fan art พึบเลยอ่ะอุ้ยผมอยากได้ fan art อีกจังเลยอ่ะช่วงเนี้ยไม่เคยได้ fan art เลยอ่ะอุ้ยรูปนี้เคยใช้อยู่รุ่นนี้โคตรเดอะรุ่นนี้คือโคตรเดอะขอไปดูแบบเดอะเดอะเลยดิแบบไกลๆเลยอ่ะอุ้ยเปิดหน้าผมเปิดหน้า ตอนนั้นยังเป็นเด็กแว่นอยู่นะทุกคนฮะโหโคตรไกลอ่ะใครดูมั่งยุคนี้ยังไม่ได้ดูจะไม่ได้ทำ YouTube เลยมั้งเนี่ยโอ้โห โอ้ผมเปิดหน้าตั้งแต่รูปแรกเลยนะเห็นไหมแต่เป็นวาดภาพเมื่อก่อนผมมีหนวดตรงนี้ นี่ ผมขยี้ตานี่วาดเองนะเนี่ยอันนี้วาดเองนะเออรูปเปิดหน้านี่ผมเปิดจริงๆผมเปิดหน้ามาเป็นปีแล้วทำ YouTube น่ะไม่เคยปิดบังนี่ เอ็ม เอ็น เจ ไรนี่ไรไรสดนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออ เปิดหน้าตั้งนานแล้วโอ้โหนี่เห็นจมูกกันมาตั้งนานแล้วเห็นไหมโอ้โห ไม่ได้ปิดบังเลยโอ้โหรุ่นเดอะมากเดอะเดอะเก่ากึก <laughs> โอ้นี่นี่โหเท่เลยเมื่อก่อนในเด็กแว่นน่ะเด็กแว่นเนี่ยเด็กแว่นน่ะ โอเคครับแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยคือรูปรุ่นเดอะที่ผมไม่เคยเปิดให้ใครดูมาก่อนไม่เคยลงเฟซไม่เคยอัพอะไรเลยนะครับเป็นเดอะแบบเดอะเดอะเลยนะครับทุกคนครับเออเดี๋ยวพาไปดูกันแต่ก่อนอื่นขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนผมอยากมีนี่มั่งอะใน TikTok อะผมอยากมีแบบคลิปแบบอดีต versus ปัจจุบันแบบที่แบบ เอฟ ซี คอยแบบแต่งให้อะไรอย่างงี้นะครับทุกคนใครทำให้ผมได้เท่ที่สุดผมให้อีก หนึ่งพัน นี่ คืออยาก คืออยากได้อ่ะเออแล้วคือบางคนทำก็แบบไม่อยากให้ทำฟรีก็ทำให้ก็ให้ตังค์หน่อยให้ค่าจ้างอะไรอย่างงี้แต่บางคนถ้าจำด้วยใจก็ไม่เป็นไรนะแต่อยากได้ <laughs> ใครตัดเท่ที่สุดและแท็กผมมาผมให้ หนึ่งพัน บาทสามารถเอาไปส่งได้ที่ Facebook เหมือนเดิมลิงก์ใต้คลิปเข้าไปที่ Facebook ของผมนะกดติดตามกดเพิ่มเพื่อนกันไว้นะฮะ อ่ะมาดูกันเลยรูปแรกครับทุกคนทะแดนไง หล่อเปล่า รูปนี้ขอบอกเลยว่าเป็นนักเรียนแล้วนะครับทุกคนตอนนั้นเรียนอยู่ประมาณม สามมั้งจำไม่ได้แล้วอะเมื่อก่อนเป็นแบบเขาเรียกว่าเด็กแก๊งหรือเปล่าเด็กแบบอะไรไม่รู้อะนะครับทุกคนแต่ก็นี่แบบนี้เลยคืออ๋อ นี่ขนาดรูปในอดีตยังหล่อขนาดนี้ยังหล่อขนาดนี้ <laughs> หน้าผมเมื่อก่อนก็เป็นอย่างนี้แหละครับทุกคนดูทรงเหมือนเด็กดื้อเนาะก็ดื้อจริงนะ ไปเดี๋ยวดูรูปต่อไปกันครับ <laughs> เอ้ยเศร้าจัดเศร้าจัดน้ำตาไหลเศร้าจัด เม้มปากด้วยไปแก ไอ้นี่เห็นไอ้นี่ที่แปะไหมมันคือไอ้เนี่ยที่มันเป็นแปะแก้ปวดไม่ได้เป็นอะไรนะไม่ได้เป็นสิวไม่ได้เป็นอะไรแปะเฉยๆมันเท่ดีแว่นชมพูด้วยเป็นไงโอ้โห นี่ยืมกล้องน้องถ่ายนะเออเดี๋ยวผมให้ดูหน้าแฟนเก่าผมทุกคนไปดูกันหน้าแฟนเก่าของผมตอนสมัยเรียนเป็นยังไงดู ทะแดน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  แฟนเก่าที่ไหนน้องสาวผมเองครับทุกคน อันนี้น้องสาวผมนะครับยอกแต่หลายคนเนี่ยไปขุดรูปพวกนี้มาได้แล้วบอกว่าเป็นแฟนเก่าผมเออจะจะไปฟ้องพี่กี้ให้ได้เลยไม่ใช่อันนี้คือน้องสาวผมกับผมนั่นเองเออให้ดูอีกรูปหนึ่ง
<laughs> No, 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 no.
โอ๊ยน้ำลายไหลโอ๊ยเศร้าจัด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 เศร้าเศร้า ดูหน้าดิ จุ๊บมั่ว ไอ้จุ๊บมั่วเนี่ยมันยังไม่คิดเลยนะเมื่อก่อนนะผมจุ๊บมั่วแล้วนะ ถอดเสื้อด้วยจุ๊บมั่วด้วย อ่ะแล้วก็รูปผมกับพี่กี้นี่ อะไรจุ๊บมั่ว จุ๊บมั่วนะ พี่ทำมาตั้งนานแล้วน้อง ไอ้กูไปเขียนอะไรที่มือเนี่ยจำได้เลยอันนี้ผมไปกินขนมจีนน้ำยากันนะทุกคนอ้าวไปสุดท้ายแล้วนี่เลยครบเลย ครบวงจรเลยไง รอบที่แล้วไม่ได้เปิดเลยหน้าตัวเองเบลอร์ไว้อย่ารอบนี้เปิดให้ดูไง ไอ้น้องกันเด็กแว้น ดูเมียพี่เด็กพี่กอดเมียพี่เห็นไหมน้อง เด็กแว้นไงขับรถไปรับสาวอะไรเงี้ยไปนอนห้องเมีย นี่ไงโอ้ดูพี่กี้ดิดูเนี่ย พี่เนมทรงอะไรเนี่ยทรงอะไรอะ โอ้สภาพดูสองนิ้วเนี่ยนี่ไงจุ๊บมั่วไอ้อะ อ่ะสุดท้ายครับ เออกูตาย กูตาย สะใจเธอแล้วใช่ไหม คนดูเธอพอหรือยัง
ถ้าเธอยังไม่พองั้นแถมให้อีกรูปหนึ่งแล้วกัน
ทะเล โอเคครับทุกคนครับสำหรับวันนี้รายการคุยกันวันพุธก็ขอขอจบลงไปก่อนนะเท่านี้นะครับทุกคนครับอุ้ยสนุกมาก อี พี นี้ฮามาก ผมแกล้งขำหรือเปล่าล่ะ เศร้าจัดเศร้าจัด เอาละนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมดูคลิปเก่าๆพวกเราได้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้าไปที่ เฟสบุ๊ค ส่วนตัวผมได้นะครับแล้วก็ตัดต่อรูปจานทีมให้หน่อยแล้วก็ลืมกดติดตามกันไปด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนกดไลค์กันไปด้วยนะดูมาถึงตอนนี้แล้วบ๊ายบายรักนะ